มีคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าแต่ละสีเนี่ยต่างกันยังไง วันนี้เราเลยสั่งเครื่องตัดหญ้าสีฟ้ามาเพิ่มใหม่เลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ามีทั้งหมด4สีแล้วนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีแดง สีเหลืองค่ะ และทุกสีนะคะจะต่างกันแค่สีเท่านั้นค่ะ อย่างอื่นคือเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะคะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาด้านในก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีตัวเครื่องตัดหญ้าเลยค่ะ และตัวใบตัดหญ้าเนี่ยเขาให้มา 3 แบบเลย แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำหรับประกอบตัวเครื่องตัดหญ้ามาให้ครบเลยค่ะ ส่วนเครื่องที่เราสั่งมาเครื่องนี้นะคะ เราเลือกกดสั่งในตะกร้าที่เขามีแบต2ก้อนเลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะมากเลยค่ะว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเขาให้แบตมากี่ก้อน โดยปกตินะคะ ถ้าเราสั่งตัวเครื่องมาเนี่ยเขาจะให้แบตมาอยู่แล้ว1ก้อน แต่ก็มีบางตะกร้านะคะ ที่กดสั่งพร้อมแบต2ก้อนได้เลย แต่ราคาก็จะสูงกว่าสั่งแบตก้อนเดียวค่ะ แล้วแบตเตอรี่ของเขาสามารถชาร์จกับไฟบ้านได้นะคะ เขามีสายชาร์จมาให้แบบนี้เลยค่ะ และมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาอีกว่าตัวแบตเนี่ยสามารถซื้อแยกได้ไหม ตัวแบตเนี่ยสามารถซื้อแยกได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในตะกร้าเลยค่ะ แล้วกดดูตัวเลือกในตะกร้านะคะ จะมีตัวเลือกที่เป็นแบตขายแยกก้อนเดียวอยู่ค่ะ และอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะมากเลย ว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีแบบไหนบ้าง แล้วควรซื้อแบบไหนแบบไหนต่างกันยังไงนะคะ คือเราต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้เรื่องของแบตเตอรี่ทางร้านมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมตลอดเลย ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งซื้อใหม่นะคะ เราก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเลือกจากจำนวนโวลต์ค่ะ ถ้าจำนวนโวลต์เยอะเราก็จะสามารถใช้งานได้นานค่ะ อย่างเครื่องของเราที่เราเลือกมาก็จะเป็น 48 โวลต์นะคะ และถ้าถามว่าแบตใส่ด้วยกันได้หมดไหม ให้เพื่อนๆสังเกตลักษณะของตัวเครื่องนะคะ ถ้าตัวเครื่องที่เป็นตูดกลมๆแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถใส่ได้กับแบตที่เป็นกลมๆแบบนี้เท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นเครื่องที่เป็นตูดแบนๆแบบนี้ ก็จะสามารถใส่ได้กับแบตก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ และมีเพื่อนๆถามเข้ามาอีกว่าแล้วถ้าเราเอาแบต 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์เนี่ยไปใส่กับเครื่องที่เป็นแบต 48 โวลต์ได้ไหมคำตอบคือให้เพื่อนๆดูลักษณะของตัวเครื่องเราก่อนนะคะ ว่าเป็นเครื่องรุ่นตูดกลมหรือว่าตูดแบน และแบตที่มีเป็นแบตก้อนสี่เหลี่ยมหรือก้อนกลม ถ้าเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใส่เครื่องสี่เหลี่ยมได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกี่โวลต์ก็ใส่ด้วยกันได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบตก้อนกลมนะคะ ก็จะใส่เครื่องที่เป็นตูดกลมได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะกี่โวลต์นะคะ ให้สังเกตลักษณะแบตและตัวเครื่องของเราค่ะ แต่ที่เราอธิบายมาทั้งหมดนะคะ จะเป็นเครื่องของร้านที่เราปักตะกร้าไว้เท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปเห็นหน้าตาเครื่องตัดหญ้าแบบนี้ของร้านอื่น ที่เราไม่ได้รีวิวนะคะ เราไม่รู้นะคะว่าตัวเครื่องเขาจะเหมือนกับที่เรารีวิวไหม เพราะว่าตัวเครื่องที่เรารีวิวจะเป็นเครื่องที่ปักตะกร้าไว้เท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ